ว่า
โรง
ปีมะโรงเป็นปีที่คนจีนถือว่าเป็นปีดีมาก เป็นปีแห่งมังกร ซึ่งคนจีนนับถือมังกร
คนไทยพญานาค
ถูกไหมครับ คนไทยก็พญานาค ฉะนั้นในศาสตร์ของเรื่องของปีนักษัตริย์แน่นอน ปีมังกรเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆในความเชื่อของเขานะครับ คราวนี้ปีมังกรเนี่ยถ้าเกิดใครเกิดพูดเป็นผู้ชายแน่นอน ถือว่าดีหมด เจริญรุ่งเรืองเป็นฮ่องเต้เป็นกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ครับ
แต่ในมุมของ คนไทย นะครับ ปีมะโรงเนี่ยนะครับคือพญานาคเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้น้ำใต้บาดาลถูกกดไว้
ครับ ครับ โอ้
คนไทยเนี่ยมุมมองต่างกับคนจีนนะ
ครับ
พญานาคเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงถ้าไม่ยุคนับถึงยุคนี้พญานาคก็จะไปอยู่แค่เสาบัน
โอ้โอ้
ไดวัดบันไดโบสถ์
ไม่ถึงแก่นของพระธรรม
ถูก
แต่ว่าอยู่รอบๆตลอด
ใช่กำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่าคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยสิ่งที่ข้อดีของเขาคือ ถ้าเขามุ่งมั่นจะทำอะไรก็ตามเขาจะเป็นพญามังกรจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ จะมีโชคมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างมีเหมือนมีบุญเก่าอยู่ทำให้เขาทำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลือทำให้เขาจะประสบความสำเร็จมีบริวารที่ดีแต่ข้อเสียของคนปีมะโรงคือมังกรเมื่อประสบความสำเร็จมาก
ครับ
ก็จะเชื่อมั่นตัวเองมาก ทิฏฐิมานะแรง
อืมอืม
และที่สำคัญคือเขามีบริวารเยอะ จะดีก็ดีเพราะบริวาร จะเสียก็เสียบริวารต้องดูเรื่องการปกครองบริวารว่าดีหรือเปล่า
อืม
อีกอย่างหนึ่งพอคนเราประสบความสำเร็จมากๆมีบริวารห้อมล้อมหน้าหลังเนี่ยคนปีมะโรงก็จะขี้เกียจ หูเบา แล้วก็เป็นคนที่มุมหนึ่งก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่ารักลำเอียงอคติกับการใช้ชีวิต
ครับ ไม่ยุติธรรมในองค์กร
ใช่ อันนี้ต้องระวังจะทำให้ตัวคุณนั้นตัดสินใจได้ผิดพลาด
อืม
แต่โดยพื้นฐานในความเชื่อนะต้องบอกว่าใครที่เกิดปีมะโรงโดยเฉพาะเพศชายเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในระดับสูง ลดข้อเสียที่ผมบอกนะ เรื่องของทิฏฐิมานะเรื่องความเชื่อคนง่ายๆอะไรต่างๆนานาแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกอย่างนะครับ คนที่เกิดปีมะโรงถึงแม้จะเป็นผู้หญิงก็ตามนะ จากประสบการณ์ที่ดูดวงมา
ครับ
คนเหล่านี้ก็มีพละกำลังความสามารถเทียบเท่ากับผู้ชายเพียงแต่ว่าโอกาสความสำเร็จมันจะด้อยลงไปเท่านั้นเองด้อยกับผู้ชาย
อืม ด้อยกว่าผู้ชาย และอย่างมะโรงนี่ไม่ถูกกับปีไหนครับ
ปีมะโรงเนี่ยนะครับถ้าปีเหมาะคือปีละกาปีชงก็คือปีจอปีหมา
ชง อืม
ถ้าพูดง่ายๆคือมันเหมือนสัตว์ของคนที่เป็นปีมะโรงเนี่ยโอ้โหมันสูงส่งมาก แต่ไปอยู่กับปีหมาก็จะดูเป็นสัตว์ที่มันก้องแกงก้องแกงไม่ค่อยถูกกัน
ครับ
แต่จะสังเกตคนจีนเนี่ยจะมีความเชื่อว่าปีมะโรงกับปีละกาเนี่ยทำไมมันถึงถูกกันนะเขาจะมีความหมายว่าหงฟ้าต้องคู่กับพญามังกร
นั่นแหละสิครับ
คือปีไก่เนี่ยคือปีละกาแทนหงส์
เออ
ฉะนั้นใครที่เกิดปีมังกร ปีมะโรง ถ้าอยู่กับปีละกาก็จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนพญาหงส์กับพญามังกร
ของ อ๋อ
จะสังเกตสัญลักษณ์ของคนจีนก็จะมีหงส์คู่มังกรเสมอ
อ่าใช่ใช่
เห็นไหมฮะนี่เป็นความเชื่อของเขา
ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันก็จะเกื้อกูลกัน
ถูกต้องครับ
ช่วยกันทำมาหากิน
ถูกต้องครับ เจริญรุ่งเรือง
อ๋อ
นั่นคือความเชื่อของคนที่เกิดปีมะโรงที่สมพงษ์กับปีละกา ในทางแก้ฮวงจุ้ยจะสังเกตนะครับ ใครที่มีบ้านช่องห้องขับพ่อแม่พี่น้องแต่งงานกันแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ก็จะแก้ฮวงจุ้ยด้วยการเอารูปหงส์กับรูปมังกรไปไว้ในบ้านหลังนั้น ให้พลังหยินหยางมันสมดุล
สมดุลกัน
ใช่อันนั้นเป็นความเชื่อนะ
อ๋อ
ในเรื่องของการแก้ชัยภูมิมงคลหรือฮวงจุ้ย
เรื่องบางเรื่องก็ผมเชื่อว่าสามารถทำได้จริงๆมันเกี่ยวจริงๆการที่เราเจอทุกวันอยู่กับพลังงานนั้นทุกวันเนี่ย
ครับ ครับ
มันส่งผลต่อชีวิตเราจริง
ใช่ครับ อย่างเช่นคนเกิดมาบูชาภาพมงคลที่เกี่ยวกับสัตว์ประจำวันเกิดคุณก็ได้อย่างคุณเกิดปีมะโรงเนี่ยคุณบูชาพญานาคบูชามังกรไว้ในบ้านก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
ๆเออ คือใช่เลย
เห็นไหมฮะ
ผมคิดว่าหลายๆคน
ปีนักษัตริย์ของตัวเอง
อ๋อ
นะครับ ถัดมานะครับใน